สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับพร้อมทีมงานครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับเด็กมีเส้นครับ เอฟ ซี น้องไหมแก้วครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับเจ็ดแปดเจ็ดแปดครับก็รวยยกช่องครับ เอฟ ซี เป็นเลขขันน้ำมนต์ครับน้องไหมแก้วนี่เพิ่นไปทำบุญครับ เอฟ ซี แล้วก็ตาดีครับ ไปเห็นเลขอยู่ในขันน้ำมนต์เนาะครับ เอฟ ซี เจ็ดแปดแปดเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะตรงๆเลยครับก็ต้องมาตามต่อครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เอฟ ซี น้องไม้แก้วนี่ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนครับผีแม่ลูกอ่อนจับกบมาให้ครับกบเถ่าใหญ่ครับสิเป็นกบโบราณก็ได้ครับอู้ตัวใหญ่แห้งครับซ้ำเต่าพุ่นล่ะครับ เอฟ ซี ฮ้องบอกเลขน้องไม้แก้วครับสิเป็นสองตัวหรือสามตัวเด็ดๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพามาสอบถามน้องไม้แก้วครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับ เอฟ ซี ไปรับชมกันครับท่านพี่ครับ เอฟ ซี เนาะน้องไม้แก้วครับผีแม่ชีครับ เอฟ ซี ผมยืนอยู่ทั้งผลครับ มารับชมรับฟังกันครับผม น้องไม้แก้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี เนาะเอาเอามาทั้งพี่ครับจังน้อยเยี่ยมมาทั้งพี่จังน้อยครับเอออุสาธุสาธุนี่บ่ครับ นี่บ่ครับผีแม่ชี
ค่ะ
อ้าถูกเพิ่นใส่ชุดขาวเลยตัวนี่ครับโอ้ก็ย้อนเพิ่นอยากได้ร่มเนาะครับเนาะฝนตกเปียกเบิดพุ่นนะครับ เอฟ ซี อาทีมงานพร้อมยังครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ น้องไม้แก้วสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้ว
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาครับ
สวัสดีครับน้องไหมแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาอ่ะถือนะครับ งวดที่ผ่านมาเห็นเลขในขันน้ำมนต์หนึ่งแปดเจ็ดเนาะตัดเลนก็ถือว่ามีโชคใหญ่ครับ งวดนี้ก็ต้องตามต่อครับ ประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมครับกับน้องไม้แก้วเนาะน้องไม้แก้วไปเบิ่งเลขในขันน้ำมนต์ยังครับ ไปมาแล้วบ่
ไปมาแล้วค่ะ
ได้เลขตัวไหนล่ะได้ตัวไหนครับ ไปเบิ่งมา
ได้เลข หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ
ฮะ
ฮะ
ได้เลขตัวไหนครับมา งวดนี้ไหมครับ
อ๋อ งวดนี้ งวดนี้ก็ได้สี่ห้าเก้าค่ะ
สี่สี่ห้าเก้าไปเบิ่งในขันน้ำมนต์น่ะบ่ครับ
ค่ะ
เอาจดมาสี่ห้าเก้าครับ เอฟ ซี สี่ห้าสี่ห้าเก้าครับ เอฟ ซี เนาะอันนี้มาตามเลขกับน้องไม้แก้วอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี เอาฝันแนวไหนครับ
หนูฝันว่าเห็นแม่ชีค่ะ
ฝันเห็นแม่ชี
ค่ะ
ครับแม่ชี
เพิ่นเอากบมาให้ค่ะ
ครับผม
แล้วหนูก็จับไปต้มค่ะ
ต้มเลย
ค่ะ
ครับ
กบก็ใหญ่มากเลยค่ะ
ซ้ำไดครับ
กบใหญ่ส่ำเต่าเลยค่ะ
ใหญ่ซ้ำเตา
โอ้
ค่ะ
ครับผม
หนูก็จับไปต้มค่ะ
กบใหญ่
อ
ไปืต้มเลย
ม
ค่ะ
โอ้ย
หนูก็เอามาให้ผีแม่ชีกินนำค่ะ
ครับ
บ่ อืม
พอเพิ่นกินเสร็จเพิ่นก็บอกเลขหนูค่ะ
เพิ่นก็บอกเลขเลยอื
ค่ะ
มอันนี้บ่ครับแม่ชีแบบนี้บ่ครับที่ไปเข้าฝันน้องไหมแก้ว
ค่ะ
นี่เนาะเพิ่นอยากได้ร่มเนาะ
ค่ะ
เอาคันถ้ามีโชคใหญ่ก็สิเฮ็ดให้อยู่แบบอย่างดีพุ่นล่ะเพิ่นเพิ่นสักไม้กันเฒ่าตั่วครับใส่ชุดขาวเลยเนาะโอ้นี่ล่ะอาจสิเป็นดวงวิญญาณของแม่ชีที่เพิ่นมรณะไปแล้วหรือขอโทษขออภัยครับที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วมาเข้าฝันบอกเลขก็ได้เนาะน้องไหมแก้วเนาะ
ค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนนี่ฝันเห็นบ่ครับ
ยังบ่ฝันค่ะ
ครับผมอันนี้ฝันเห็นแต่ผีแม่ชี
ค่ะ
อุ้ยเว้ามากอะขนหัวตั้งล่ะครับ เอฟ ซี เพิ่นมาแนวใดก็เพิ่นเอากบมาให้ต้มแนวใดก็ครับ
เพิ่นเดินมาหาหนูค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอากบมาให้หนูค่ะ
ครับ
หนูก็เอาไปต้มกินกับเพิ่นค่ะ
เอาไปต้มเลย โอ้ย
ค่ะ
บ่ได้เอาไปปล่อยบ่
บ่ได้เอาไปปล่อยค่ะ
<laughs> นึกว่าเอาไปปล่อยเอาไปต้มเลยโอ้ครับครับครับกบจักตัวล่ะครับ
ค่ะ กบสามตัวค่ะ
กบสามตัว
ค่ะ
ครับผม
พอเพิ่นกินเสร็จเพิ่นก็ไปเลยค่ะ
หายไปเลย
ค่ะ
อืม
หนูก็ฝันแค่นี้ล่ะค่ะ
ฝันแค่นี้โอ้ยเพิ่นบอกเลขตัวไหนอยู่บ่ครับแม่ชี
ค่ะ บอกอยู่ค่ะ
ตัวไหนครับ
เพิ่นบอกเจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสาม
ค่ะ
อืมเจ็ดสาม
ค่ะ
เจ็ดสามสามเจ็ดเนาะกลับกันนำจักหน่อยอืมครับผม เอฟ ซี
เจ็ดสามสามเจ็ด
เลขขันน้ำมนต์นี่ไปเห็นเห็นอยู่หม้องหม้องใดครับของอ่างน้ำมนต์
หนูก็จำบ่ได้แล้วคือกันค่ะ
อืม
หนูเดินเที่ยวมาจนลืมค่ะ
โอ้ไปทำบุญอยู่ในวัดน่ะเนาะ
ค่ะ
อ้าวครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจังสิพาไปส่องเบิ่งครับเนาะตอนนี้เอาเลขกับผีแม่ชีไปก่อนครับเลขขันน้ำมนต์ตัวใดก่อนครับ
สี่ห้าเก้าค่ะ
สี่ห้าเก้าครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วเนาะอ่ะไผสิถามหยังทีมงาน
ผี
บ่มีหยังค่ะ
บ่บ่มี
บ่มีหยังหรอกครับ น้องไหมแก้วเพิ่นก็ฝันเท่านี้เนาะ
<laughs> ทอนี่
ครับ
สัตว์กะล่อครับกะล่อครับผม เอฟซีเนาะ
ฝันสั้น ๆ
เอาบ่มีไผสิถามหยังกะเอาซ้ำนี่ล่ะครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขมาให้เบิ่งเนาะมีเลขบ่ล่ะในอัน
อา
ผีแม่ชงแม่ชีไปส่องเบิ่งได้เป็นหยังครับน้องไม้แก้ว
มีบ่น้องไหมแก้ว
น้ำหน้าน้ำตาเพิ่นมีบ่
เบิ่งแล้วบ่
<laughs> เอาครับให้น้องไปพักผ่อนครับ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นมีเรื่องเล่าเว้าสั้นๆก็เอาสั้นๆล่ะครับผลรถมาแล้วขอบคุณครับน้องไม้แก้ว
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับน้องไหมแก้วขอบคุณครับ
ค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์เนาะเอายับออกมาพี่ก่อนระวังรถนำระวังรถระวังรถก่อนถ้าปากแดงแจ๊ะครับพี่น้อง เป็นดวงวิญญาณครับ สิงสถิตอยู่ในนี่เนาะ เอ้าสิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ครับ คันถ้ารับรู้อยู่นี่แล้วก็สิใส่บาตรหยาดน้ำไปให้คันถ้ามีโชคใหญ่ชุดนี่เนาะ เอฟ ซี สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้าครับ เป็นเลขขันน้ำมนต์ครับ เอฟ ซี ส่วนเลขสองตัวนี่ก็คือเจ็ดสามนี่เป็นแม่ชีครับเพิ่นได้กินต้มกบครับกบกระน้ำเก้ากบสามตัวเอาเก้าสามกันไว้นำจักหน่อยก็ได้ครับ เอฟ ซี เก้าสามสามเก้าก็ได้เนาะคันถามักตรงๆก็คือชุดนี้ครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะอุ้ยเว้ามากกว่าคนจริงลูกครับพี่น้อง นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผีแม่ชีนี่ละตำนานดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่นี่ครับขอโทษขออภัยเนาะ สิงสถิตอยู่ในหุ่นตัวนี้ครับ สี่ห้าเก้าเจ็ดสามมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ